สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรีวิวแบบบ้านป่าตาลไทยประยุกต์ BP31 ซึ่งส่งมาจากทางเจ้าของบ้านจังหวัดอำนาจเจริญกันค่ะ เป็นแบบบ้านชั้นครึ่งเล่นระดับขนาดกระทัดรัด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และมีพื้นที่ใต้ถุน ซึ่งสามารถใช้จอดรถยนต์หรือใช้นั่งพักผ่อนได้ค่ะ โดย BP31 นั้นจะมีระเบียงหน้าบ้าน 2 จุด ทั้งด้านหน้าทางเข้าบ้าน และด้านหน้าห้องนอนด้านบน และยังมีระเบียงด้านหลังบ้าน เพื่อใช้เป็นพื้นที่สักหลังอีกด้วยค่ะ สำหรับการก่อสร้างภายนอกนั้นทำออกมาได้อย่างสวยงามลงตัว ตรงตามแบบมาตรฐานทั้งการเลือกใช้สีในโทนน้ำตาลครีม และการตกแต่งรายละเอียดต่างๆ ค่ะ ส่วนภายในบ้านซึ่งถึงแม้จะเป็นบ้านขนาดเล็ก แต่เน้นพื้นที่ภายในบ้านที่โปร่งโล่งอยู่สบาย และจุดเด่นของบ้านหลังนี้มีการตกแต่งในแบบตะวันตก ด้วยการใช้เฟอร์นิเจอร์สไตล์ยุโรปโทนชมพูและของตกแต่งน่ารักน่ารักในมุมต่างๆ ที่ดูแล้วสบายตาและน่าอยู่มากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ทาง Banpatan ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้ส่งภาพเข้ามารีวิวกันนะคะ และท่านที่สนใจแบบบ้านก็สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ได้แจ้งไว้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามการรีวิวแบบบ้านหลังอื่นๆ ได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ